สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันศุกร์ที่แปด พฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดนะครับซึ่งจะตรงกับวันขึ้นแปดค่ำเดือน สิบสองปีมะโรงนะครับงูใหญ่ชนะสาเทวดาผู้ชายนะครับผม วันนี้วันพระนะครับวันธรรมสวนะนะ เราชาวพุทธส่วนใหญ่ก็มักจะเลือกในการปฏิบัติธรรมฟังเทศน์ฟังธรรมถือศีลเจริญภาวนาหรือว่าจะไปทำบุญใส่บาตรที่วัดก็ได้นะครับวันศุกร์สร้างขึ้นจากวัวยี่สิบเอ็ดตนบดป่นเป็นผงธุลีห่อด้วยผ้าแพรสีฟ้านะครับ นะแล้วก็สีประจำวันศุกร์จะเป็นสีฟ้าพลอยจะเป็นพวกไพลินนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปรับฟังดวงรายวันของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะครับคนที่ชมทาง TikTok และทุกแพลตฟอร์มถ้าชอบคลิปนี้นะครับช่วยกด save กดหัวใจกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะฮะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์นะถามไปทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ นะครับมีค่าใช้จ่ายที่ดวงละห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับใครสนใจโอนเงินจองคิวไว้ที่นะครับ inbox ของ TikTok หรือแพลตฟอร์มอื่นๆที่คุณรับชมเอาไว้ได้เลยนะครับผม นะสีนำโชคของวันนี้นะครับนะดึงดูดเรื่องของการเงินนะครับด่วนๆเลยก็จะเป็นสีม่วงนะครับสีที่ดึงดูดความรักนะครับก็จะเป็นสีชมพูสีที่ เสริมดวงอุปถัมภ์ดวงก็จะเป็นสีส้มนะครับนะส่วนสีที่ห้ามใช้วันนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับเลขนำโชคได้แก่เลขหกเลขสามเลขสองเลขเจ็ดเลขห้าเลขสี่และเลขเก้าครับผมนะ อ่ะสาธุพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดนะครับ นะใคร กดไลค์กดหัวใจกดแชร์นะครับนะเซฟคลิปนี้เอาไว้นะแล้วก็ ชมคลิปนะฮะ จนจบขอให้นะครับครูบาอาจารย์จงเปิดทางดวงชะตาให้ดีขึ้นเปลี่ยนดวงชะตาให้ดีขึ้นดีขึ้นนะครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ได้ไพ่นะนะฮะ อ่า strength วันนี้กิจการงานของคุณนั้นโดยภาพรวมนะฮะคุณต้องขยันนะนะต้องทำเองต้องลุยเองนะครับเพราะคุณเป็นคนที่มีความสามารถไม่เคยง้อคนอื่นการเงินก็เช่นกันนะครับในวันนี้เงินได้มาก็ต้องจ่ายออกไปนะครับนะแต่กว่าจะได้มาแต่ละทีนั้นต้องนะครับพยายามด้วยตัวเองนะครับสุขภาพนะวันนี้ออกกำลังกายนะครับแอคทีฟกันบ้างนะ ขยับเขยื้อนร่างกายนะก็จะแข็งแรงความรักคนโสดนะครับในช่วงนี้ตัวคุณเองนั้น เป็นคนมีเสน่ห์แต่ว่านะครับยังไม่มีความรักนะที่เข้ามานะคนที่มีคู่นะครับช่วงนี้ปัญหาความรักนั้นคุณจะคลี่คลายไปได้อย่างดีแน่นอนนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับองค์พระพิฆเนศนะครับนะปางประทานพรนะครับและนะไหว้พระแม่อุมาเทวีนะครับหรือว่าไป ทำบุญถวายสังฆทานไหว้พระปางถวายเนตรนะครับเป็นการเสริมดวงนะครับเพิ่มพลังงานบวกๆให้กับตัวคุณเองนะท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่นะฮะ Queen of Wands นะฮะราชินีถือไม้เท้าวันนี้กิจการงานของคุณนั้นเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับนะมีงานดีๆเข้ามาหรือว่ามี ดวงในเรื่องของการงานเข้ามาครับถือว่าโชคดีทีเดียวการเงินก็เช่นกันนะครับในต้องขยันนะกว่าจะได้เงินมานะแต่ว่าเงินดีครับ สุขภาพนะครับในช่วงนี้นะฮะให้ออกกำลังกายกันหน่อยเนาะบำรุงร่างกายกันด้วยนะครับความรักคนโสดนะครับวันนี้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มักจะมีคนเข้ามาชอบเยอะคนที่มีคู่ครับช่วงนี้ปัญหาความรักที่คุณเจออยู่ก็จะคลี่คลายไปได้ โดยแน่นอนนะครับนะต้องใจเย็นๆวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับองค์ พ่อแม่นะฮะลักษมีนะครับหรือว่า เทพีแห่งความร่ำรวยเนาะไปไหว้พระปางห้ามญาตินะครับแล้วก็ ถวายสังฆทานยานะครับก็จะ สามารถดึงดูดโชคลาภให้กับตัวคุณเองได้นะครับท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ ได้ไพ่สองดาบนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับให้ระวังความขัดแย้งการมีปัญหามีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงานนะครับหรือว่าต้อง อาเป็นคนที่ขี้สงสัยขี้ลังเลบางทีก็ไม่ค่อยฟังใครนะครับการเงินก็เช่นกันนะในวันนี้นะจะมีเรื่องเสียเงินเสียทองหรือจะมีปัญหาขัดแย้งกันในเรื่องการเงินครับ สุขภาพนะฮะวันนี้บำรุงร่างกายกันหน่อยให้ระวังเรื่องน้ำเหลืองเสียนะครับนะเสริมอาอาหารด้วยวิตามินซีด้วยก็จะยิ่งดีนะครับความรักคนโสดนะครับในช่วงนี้ให้ระวังการมีปากเสียงกับเพศตรงข้ามการมี ความขัดแย้งกันนะครับคนที่มีคู่นะครับช่วงนี้ปัญหาความรักนะครับมักจะมีเรื่องไม่ค่อย ลงรอยกันสักเท่าไหร่นะครับในเรื่องของความรักนะฮะวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไปไหว้พระปางไสยญาตินะครับแล้วก็ถวายสังฆทานยานะครับถวายน้ำฉันน้ำใช้ก็จะโชคดีทีเดียวนะครับผมนะ เปลี่ยนจากร้ายให้กลายเป็นดีได้ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืนครับได้ไพ่ ราชินีถือไม้เท้าอีกแล้วนะครับนะ Queen of Wands วันนี้กิจการงานของคุณโดยภาพรวมนั้น จะแก้ไขได้นะครับมีงานดีๆเข้ามานะครับการเงินก็เช่นกันนะนะครับในวันนี้จะพอแก้ไข ปัญหาทางการเงินได้ดีขึ้นนะครับสุขภาพนะครับให้บำรุงร่างกายกันด้วยทานน้ำเยอะๆนะครับเพื่อที่จะไม่ได้เป็นโรคเกี่ยวกับทานน้ำน้อยนะครับผมความรักคนโสดนะครับในวันนี้คุณมักจะมีเสน่ห์มีคนเข้ามาชอบเยอะนะครับคนที่มีคู่ครับวันนี้ปัญหาความรักนั้นที่ขัดแย้งก็จะดีขึ้นดีขึ้นวันนี้ขอพรขอโชคลาภไปทำบุญวัดใกล้ๆน้ำนะครับนะพุธกลางวันให้ไหว้พระปางอุ้มบาทนะครับพุธกลางคืนให้ไหว้พระปางป่าเรไรนะครับผมท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ได้ไพ่นะฮะ The Hangman นะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนั้นต้องดูหน่อยนะครับนะเพราะว่ามักจะมีเรื่องเครียดๆนะโดยภาพรวมยังไม่ค่อยดีในเรื่องของงานนะครับมีปัญหาเข้ามาเยอะนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับในวันนี้จะมีรายจ่ายที่นะควบคุมไม่ค่อยอยู่นั้นต้องวางแผนดีๆครับสุขภาพมักจะมีเรื่องเครียดมีปัญหาเข้ามาเยอะนะครับ ความรักคนโสดนะครับในช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยสมหวังในเรื่องของความรักอย่าไปคิดอะไรเยอะ คนที่มีคู่นะครับช่วงนี้ก็อาจจะมีปัญหาครอบครัวที่ต้องทำให้คุณคิดเยอะนะครับเพราะฉะนั้นต้องใส่ใจกันนะครับดูแลใจกันและกันให้ดีนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับนะครับองค์พระพิฆเนศปาง ขจัดอุปสรรคนะครับแล้วก็นั่งสมาธิสวดมนต์เยอะๆไปไหว้พระปางสมาธินะครับจะได้เสริมดวงเสริมโชคลาภของตัวเองให้ได้เป็นอย่างดีนะฮะนะอย่าลืมทำบุญด้วยดอกไม้สีเหลืองๆนะท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ อ๋อได้ไพ่สี่ดาบนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นดูเครียดๆนะครับดู มีเรื่องให้คิดนะครับเยอะเลยนะมักจะเจอปัญหาบางทีคุณอาจจะอยากหยุดพักสักนิดนึงนะฮะเพื่อไตร่ตรองและวางแผนงานให้ดีๆด้วยนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้อย่าเพิ่งใช้จ่ายอะไรเยอะนะครับนะค่อยๆปรับตัวนะการเงินถึงจะดีขึ้นสุขภาพนะครับให้ระวังอาการชาตามปลายมือปลายเท้านะครับก็ดูแลร่างกายหน่อยเนาะนะครับความรักคนโสดนะครับในวันนี้ยังเจ็บปวดกับความรักเก่าๆที่เพิ่งผ่านไปอยู่นะครับนะก็เลยยังไม่อยากเริ่มต้นใหม่ คนที่มีคู่นะครับช่วงนี้ปัญหาความรักนั้นมักจะมีเรื่องให้คิดให้เครียดเยอะเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไปไหว้พระปางรำพึงนะถวายสังฆทานยานะครับน้ำฉันน้ำใช้นะฮะเพื่อที่จะ คลี่คลายพลังงานไม่ดีออกจาก ตัวเราได้นะครับท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับได้ไพ่นะห้าดาบนะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะต้องลุยต้องสู้ไม่ว่าจะเจออะไรก็แล้วแต่อย่าท้อนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับในช่วงนี้จะต้องเจอกับอุปสรรคปัญหาทางด้านการเงินเพราะฉะนั้นคุณต้องนะครับนะตั้งจิตตั้งใจในการที่จะต่อสู้ตรงนี้ไปให้ได้สุขภาพนะครับวันนี้ดูเหนื่อยหน่อยเนาะกับปัญหาในเรื่องของอาอาการเจ็บป่วยนะโรคกระเพาะอาหารลำไส้อาการจากการคิดเยอะ ความรักคนโสดในวันนี้ก็ยังไม่สมหวังนะครับแต่ว่าต้องอดทนต่อไปคนที่มีคู่ให้ระวังปัญหาความขัดแย้งหรือว่าปัญหาที่คุณเจออยู่นะครับก็จะค่อยๆดีขึ้นวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับ นะครับองค์พระปางนาคปรกนะทำความสะอาดหิ้งพระบ้านที่คุณอยู่ด้วยนะครับก็จะดีขึ้นดีขึ้นนะครับ วันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ